สบายหนึ่งแขนไหนครับ หนึ่งแล้วก็สองหายใจ หนึ่งสองหายใจโอเคไหมครับขากลับก็หนึ่งสองหายใจเหยียดแขนข้างหน้า วางแล้วค่อยดึงนะไม่ต้องรีบเตรียมตัว เตรียมตัวครับไปเลยฮึบ
โอ้โหพัดเยี่ยมเลยครับ สุดยอดสุดยอดภัทรพันธ์
คะแนนเต็ม10นะท่านเนี่ยแต่กูให้ 100เลยนะ
จัดไปเลย
คะแนนเต็ม10จะให้100คะแนนเลยเนี่ย โอ้กูรวยคะแนนมากกูให้นะขากลับ ท่านี้ easy มากสบายมาก
ไหวสวยแล้ว
เพราะเขาไม่ยกหัวแล้วไงเขาหันไปอย่างนี้เขาบอกเขายก
โอ้พัดสุดยอด
คะแนนเต็ม10กูให้100
เสียให้หน่อย
คะแนนเต็ม10ให้100นะท่านเนี่ยบอกให้ เป็นคนแรกเลยที่